มาทำบุญใส่บาตรไปด้วยกันค่ะทุกคนโมทนาบุญไปด้วยกันเด้อจ้ะตั้งจิตตั้งใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ข้าวข้าพเจ้าขาวด่างดอกบัว ยกเหนือหัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอานในอนาคตการใกล้นี้เถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เองสาธุ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุยืน การเงินการงานคล่องมือ สุขภาพแข็งแรง อายุยืน การเงินการงานคล่องมือ สุขภาพแข็งแรง มีความสุข ครอบครัวมีความสุข ลูกก็ได้ทำงานดีๆ เจริญก้าวหน้า ส่วนหลานก็เป็นเด็กดี เลี้ยงง่ายว่านอนสอนง่าย ส่วนลูกที่เรียนก็ขอให้เรียนในสิ่งที่มัก ก็พบเจอแต่กัลยาณมิตร ข้าพเจ้าก็ขออุทิศบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดจนถึงปู่ย่าตายายและญาติสนิทมิตรสหาย เจ้าบุญนายคุณเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทางอินทร์พรหมยมเทพ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินที่ท่านรับรู้ได้กับมาร่วมอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายมีความสุขสาธุ แล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมโมทนาก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศล มีความสุขความเจริญ ครอบครัวมีความสุขค่ะ เดี๋ยวรอหลวงปู่มาก็จะใส่บาตรเด้อค่ะเด้อ
สามอ่ะใส่
สาธุน้องกวดน้ำไหม
อ่ะ
อ่ะ
พนมมือให้ดีๆอ่ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
สาธุครับ
สาธุคร
คัรับอืมอืม
บเจ๋ง
อะไรดี ไม่มีขนมให้วันนี้ แต่มีอันนี้ให้
ค่ะไปอุทิศให้บรรพบุรุษเฮาเด้อค่ะทำบุญเรียบร้อยแล้ว
นี่อะไรให้อะไร
อยู่เด้อแม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยานบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำ
เอาไหน
เป็นที่ล่วงลับไปได้รับบุญรับกุศลเด้อจ้ะบุญสำเร็จ
เอาอันนี้อ่ะ